สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาอีกแล้วเจอเจอกันเดือนละหนึ่งครั้ง ก็มาอัปเดตพอร์ตเช่นเคยว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่พอสมควรสำหรับหุ้นในพอร์ต ก็มีการขายหุ้น Apple ไปเนาะทั้งหมดเลยดังหน้าคลิปที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ก็เหตุผลอะไรเดี๋ยวบอกในคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกัน มีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปในหุ้นอเมริกาเนาะ หลายคนก็น่าจะพอร์ตดีแหละมั้ง ถ้าใครถือตัว เอ ไอ แต่ว่าถ้าใครถือฝั่งอื่นๆก็เหมือนจะมีหลายคนก็เริ่มพอร์ตแดงกันแล้ว ก็อย่าเพิ่งท้อกันนะทุกคน ก็บอกตัวเองไว้ว่าเหมือนตอนที่เราเข้ามาลงทุนในครั้งแรกอะ เรากะจะลงทุนระยะยาว เพราะฉะนั้นระหว่างทางมันก็อาจจะมีผันผวนกันบ้างในเรื่องของราคาหุ้น ก็ไม่ต้องไปโฟกัสมากมายเนาะ ก็ดูแนวโน้มอนาคตของธุรกิจที่ตัวเองเลือกละกันว่ามันจะยังไปได้ไหมหรือเราพอใจไหมสำหรับผลตอบแทนในแต่ละปีของหุ้นตัวนั้น ก่อนอื่นที่จะไปดูฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe คนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย แล้วก็คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้ชวนชี้แนะให้นักลงทุนซื้อขายหุ้นตามนะจ๊ะ ใครซื้อแล้วติดดอยก็อย่ามาโทษกันนะ ก็คือคุณกดซื้อคำสั่งซื้อเองก็ไม่ต้องมาโทษกันเนาะ ก็ไปศึกษาต่อยอดในพอร์ตของแต่ละคนเอง เพราะว่าแต่ละคนก็เลือกลงทุนไม่เหมือนกัน อย่างที่บอกไปแหละว่าตอนนี้หุ้นในพอร์ตก็จะเหลือแค่เจ็ดตัวก็ตัดตัว Apple ออกไป เหตุผลที่ทำการขายล้างพอร์ตของหุ้น Apple ออกไปก็เป็นการจัดพอร์ตในสัดส่วนใหม่เฉยๆ แค่รู้สึกว่าเมื่อเราไปเทียบตัว Apple กับ Google หรือ Microsoft ที่มีในพอร์ตอยู่แล้ว เข้าใจแหละว่าตัวธุรกิจแหล่งที่มารายได้มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะขนาดนั้น แต่แค่รู้สึกว่าตัว Apple อะพัฒนาในเรื่องของ เอ ไอ ค่อนข้างช้ามากๆ ถ้าเทียบกับตัว Google แล้วก็ Microsoft ก็เลยเป็นเหตุผลว่ามันไม่รู้จะถือ Apple ไปทำไม รู้สึกว่าเรายังไม่เห็นการพัฒนาอะไรที่มันค่อนข้างว้าวออกมาให้เราเห็น แล้วเราก็เลยมองไม่เห็นว่า เอ้ย อนาคตมันจะไปต่อได้ไหม หรือว่าการแข่งขันของตัว เอ ไอ ของเขาอ่ะจะช้าหรือพัฒนาช้ากว่าเจ้าอื่นๆหรือเปล่า เพราะเราก็ค่อนข้างชอบตัว Google กับ Microsoft มากกว่าด้วย ก็เลยรู้สึกว่า เออ งั้นเราตัดตัว Apple ออกไปแล้วกัน งั้นก็เหลือแค่ Google กับ Microsoft ไว้ในพอร์ตส่วนบัญชีเงินที่เราทำการขายหุ้นทั้งหมดมันก็จะเข้าไปในบัญชี ดาม ยู เอส ดี นะ แต่ว่ามันจะยังถอนไม่ได้นะทุกคน ยอดเงินอ่ะมันจะไปอยู่ตรงด้านล่างก็คือยอดเงินที่สามารถลงทุนได้ คือเราขายเมื่อไหร่อ่ะเราก็สามารถที่จะนำเงินที่เราขายอ่ะกลับมาลงทุนได้ แต่ว่ายังไม่สามารถถอนได้ อาจจะรอสัก สองสาม วันยอดเงินที่อยู่ข้างล่างก็จะขึ้นไป อยู่ข้างบนที่ยอดสามารถถอนได้ ส่วนหุ้นที่ผมซื้อเพิ่มในรอบเดือนกรกฎาคมก็จะมีแค่ตัวเดียวคือหุ้น V ก็คือ Visa ซื้อในราคา สามร้อยสี่สิบจุดสี่แปด ยู เอส ดี ทั้งหมด สามสิบ เหรียญ ก็เป็นเงินที่มาจากการขายหุ้น Apple เนาะ ก็ย้ายมาในส่วนของหุ้น V แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ประมาณ สิบห้า เหรียญที่ยังไม่ได้มีการซื้อ เพราะว่าเมื่อกี้ขายไป สี่สิบ กว่าเหรียญ แต่ว่าตอนนี้ซื้อจากดาม ยู เอส ดี ประมาณ สามสิบ เหรียญ สุดท้ายมาอัปเดตพอร์ตเร็วๆกันเลย รู้สึกเฮ้ยทำไมเราไปเร็วจังคลิปนี้ เหมือนไม่ได้มีไม่ได้ทำการบ้านมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมาเลย ก็จริงแหละ ช่วงนี้แบบยุ่งๆนิดนึงเนาะ พอดีผมเปลี่ยนงานใหม่ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาในการ เอ่อศึกษาอะไรมากมายนะทุกคนก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผมทำคลิปบ่อย ปกติก็ไม่ได้ทำบ่อยอยู่แล้วปะ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าก็พยายามนี่แหละ พอย้ายงานใหม่แล้ว ถ้าลองดูก่อน ถ้ามันมีเงินที่พอจะเก็บเพิ่มได้ ก็อาจจะเอามาลงทุนปรับสัดส่วนพอร์ตในพอร์ตของหุ้นต่างประเทศมากกว่า เพราะว่าหุ้นไทยเดิมทีผมก็ลงคร่าวๆประมาณเดือนละ สามพัน ใช่ไหม แล้วก็เติมเข้ามาเดือนละ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าถ้าเหลือเก็บขึ้นก็อาจจะแบ่งสัดส่วนมาลงทุนในหุ้นอเมริกาเพิ่มมากขึ้น อัปเดตพอร์ตล่าสุดกันวันที่ แปด สิงหา ก็คือเดือน แปดทับแปด ใคร Shopee ไปบ้างก็อย่าลืมเก็บเงินมาซื้อหุ้นกันบ้างนะ ไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลย เอ้ยไม่ใช่ เริ่มที่มูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ยู เอส ดี ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบหกจุดสี่แปด ยู เอส ดี ก็อาจจะลดลงจากเดือนที่แล้วจากการขายหุ้น Apple แล้วก็ยังไม่ได้มีการซื้อเข้ามาจากการขายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนั้น เดี๋ยวไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลย เฮ้ยลืมบอกเลยกำไรของสินทรัพย์ทั้งหมดที่ถืออยู่ตอนนี้ของพอร์ตหุ้นอเมริกาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเท่าๆกับเดือนที่แล้ว ไปเริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัด Apple ออกไปแล้วเนาะ เพราะว่าเราขายไปแล้ว ก็จะเริ่มที่ตัว CrowdStrike นะครับ ตอนนี้บวกอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถัดมา Google มีอยู่ทั้งหมดในพอร์ตสัดส่วน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้บวกขึ้นมาเยอะพอสมควรอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถัดมาตัว เอช ซี เอ นะครับ ก็บวกมาประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเท่าๆกับเดือนที่แล้ว แต่มีช่วงหนึ่งที่หลังจากประกาศงบไตรมาสไปราคาน่าจะร่วง แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ซื้อเก็บเพิ่มก็เสียดายเหมือนกัน ถัดมา เอ็ม ซี ดี นะครับ ก็ยังไม่ค่อยไปไหนอยู่ที่ สิบจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังบวกได้โอเคอยู่ถัดมาหุ้น Microsoft นะครับ มีสัดส่วนมากสุดในพอร์ตอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันบวกขึ้นมาเยอะพอสมควรอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ tmdx นะครับ ประกาศงบออกมาก็ค่อนข้างดีนะ ราคาก่อนที่จะประกาศอ่ะก็ร่วงไปจนทำให้พอร์ตผมกลับมาติดลบอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าต้นทุนของผมประมาณ หนึ่งร้อยห้า เหรียญนี่แหละ แต่ว่าตอนนั้นก่อนที่จะประกาศงบก็ร่วงลงไปแตะระดับนั้น แล้วก็มีการปรับบวกขึ้นมาตอนนี้ก็ถือว่ายังบวกอยู่อยู่ที่ สิบจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่มีการซื้อมาเพิ่มในเดือนนี้นะ ก็เลยทำให้ต้นทุนราคาที่เราซื้อในพอร์ตอะปรับตัวเพิ่มมากขึ้น ทำให้ตัวเปอร์เซ็นต์กำไรอะมัน drop ลงก็ตอนนี้บวกอยู่ที่ สิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีในสัดส่วนตอนนี้วีซ่าทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนในพอร์ตทั้งหมด ก็ถือว่าพยายามที่จะเก็บวีซ่าเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเรายังไม่มีในส่วนของหุ้นในอุตสาหกรรมนี้เท่าไหร่ ก็เลยอยากที่จะเพิ่มสัดส่วนในส่วนของหุ้นวีซ่านอกจากการลงทุนในดามสำหรับหุ้นอเมริกาจริงๆผมก็มีตัว Provident Fund ที่ผมลงทุนในตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยของ Provident Fund ก็ถือว่าเป็นอีกสัดส่วนหนึ่งของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศที่พยายามจะปรับสัดส่วนให้เพิ่มมากขึ้นในทุกๆแหล่งของการลงทุนของเรา ถัดมาบัญชีดาม เอฟ ซี ดี ที่ผมใช้ทำการเติมเงินเข้ามาเพื่อที่จะรอซื้อหุ้นอเมริกาตอนนี้ก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดห้าสอง ยู เอส ดี นะครับ ถ้าคิดเป็นสัดส่วนของการลงทุนทั้งหมดก็จะเหมือนกับผมมีเงินสำรองที่จะรอลงทุน ถ้าคิดตามสัดส่วนพอร์ตของหุ้นอเมริกาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ในพอร์ตการลงทุนก็ถือว่าโอเค เพราะว่าเก็บไว้รอที่แบบราคามันร่วงหนักๆ เราจะได้มีเงินสำรองตรงเนี้ยมาซื้อหุ้นเก็บสะสมเพิ่ม ส่วนด้านขวาก็จะเป็นกราฟมูลค่าสินทรัพย์นะครับ ก็อาจจะเห็นว่ามันมีช่วงหักลงเนาะ ก็คือตอนนั้นผมขาย Apple ไปแล้วก็ซื้อตัว Visa กลับมา ก็ตอนนี้ถือว่าพอร์ตหุ้นอเมริกาก็ดีสุดละในพอร์ตของการลงทุนของผม ส่วนตอนนี้พอร์ตของทุกคนเป็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์รีวิวมาแชร์กันได้นะครับ เพราะว่าอยากอ่านเหมือนกัน เพราะว่าผมเองก็แชร์ไปแล้ว ผมก็อยากฟังคนอื่นมาแชร์แบบไม่ต้องพิมพ์ยาวก็ได้พิมพ์แบบสั้นๆ ลองพิมพ์เข้ามาดู แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย